บางคน
นี่ครับ
ชอบเล่น
ที่เขาเอาขึ้นมาให้ดูเป็นตัวอย่างนี่นี่คือด้านด้านหลังด้านหลังที่ที่จมอยู่ในน้ำใช่ไหมของบัว
คือคือเขาชอบเล่นไง
สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับมือเดียวอีกมือหนึ่งถือกล้อง สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวครับพ่อลูกเที่ยวกินตามสบาย วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับ มาเปิดคลิป อี พี ที่หนึ่งนะที่ผมมาอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกแห่งนี้นะครับ ไม่เห็นพี่โดโด้ ไม่เห็นครูตั๊กเพราะว่า วันนี้ผมบินเดี่ยวครับมาที่จังหวัดพิษณุโลกก็มาภารกิจด้วยครับ นี่ครับขับรถจากกรุงเทพมาสายๆตอนนี้มาถึงพิษณุโลกละ ประมาณบ่ายสามโมงฮะแวะนู่นแวะนี่มาเรื่อยๆนะครับ ผมอยู่ที่บริเวณสระ ว่ายน้ำของโรงแรม The Imperial พิษณุโลกฮะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูที่พักกันก่อนดีกว่าเผื่อใครมาพิษณุโลกแล้วก็ จะได้เป็นทางเลือก ในการที่จะแวะหาที่พักนะครับ เรานะเข้ามาในบริเวณ โรงแรมครับ ชาวคณะขึ้นไป ขนกระเป๋าให้ผมไปที่ห้องพักละ ผม เดินตามขึ้นมาฮะรถไปเก็บ เดี๋ยวขึ้นไปที่พักก่อนครับเดี๋ยวไปรีวิวที่พักให้เพื่อนดูนะครับ
เดี๋ยวเอา
สามหนึ่งหกอยู่นี่
มานี่มานี่ แล้วเอาเสื้อมาแขวนไว้ที่มันเหมือนกัน
มาดู
เอาผ้ามาแขวนไว้เออ
บริเวณที่พักครับ
หลังคุณใช่ไหม
อืม
อย่างเราบอกว่า งั้นนอนในแล้วกันผมนอนนี่
จับ
เดี๋ยวเอาของนี้ก่อน
นะครับ ให้เห็นบริเวณที่พักของ
แอร์เย็น
โรงแรม The Imperial ครับ อืมครับตอนนี้มาถึงบ่ายแดดจัดฮะ นี่ตรงนี้น่าจะ ทำงานนั่งทำงานทำการได้
เดี๋ยวผมไปดูนั่นก่อนนะ ไปดูว่า
มาดูวิวมาดูวิวครับ อืม นี่ก็คือ เราเห็นแต่หลังคาเนาะอยู่ชั้นสาม อันนี้ครับให้เพื่อนเห็น บริเวณที่พัก ห้องพักนะครับ ห้องพัก standard ทั่วไป เป็น อ่างอาบน้ำครับเวลาอาบก็คงต้อง ปิดม่านถ้าไม่แช่อ่างก็ต้องยืน ครับ ใช้คีย์การ์ดเป็นปกติครับ นี่ครับ อืม ก็เป็นประเพณีครับผมมาโรงแรมที่ไหน เพื่อเผื่อ เอฟ ซี หรือว่าพรรคพวกที่เป็นยูทูบเบอร์ด้วยกันนะฮะ ว่าที่นี่เขามีสัญญาณเน็ตบริการก็เดี๋ยวนี้ โรงแรมทั่วไปก็ เป็นสิ่งจำเป็นแล้วนี่เขาก็บริการแต่ว่าต้องเนี่ยฮะต้อง ขออ่าเขาก็จะมีซอง มากับซอง เนี่ยครับ มากับซองที่ใส่กุญแจแล้วก็มีรหัสอยู่ในนั้นมี บัตรรับประทานอาหารเช้ามาทดสอบสัญญาณ Wi-Fi กันครับ
พี่แตมยังไม่มาฮะพี่แตม ไม่งั้นพี่แตมยกเท
นี่กำลัง ตัดต่อคลิปอยู่ มาทดสอบกันครับเพื่อนๆดูเลยครับ อืม ครับสัญญาณ Wi-Fi ของโรงแรม The Imperial
อารมณ์ศิลปิน
พิษณุโลกฮะ ดาวน์โหลดครับ อืม อ่าอัปโหลดครับ ยูทูบเบอร์คงจะ ต้องการสีม่วงเนี่ยนะฮะ ลงมาลดลงลดลง ก็โอเคนะพอพอพอได้พอได้ก็
หอยลาย
ไม่ถือว่า ไม่ถือว่าเลวร้ายนะครับพอได้พอได้ครับ
ตอนนี้ยังยังไม่ได้เวลา
นี่นะครับ เข้าที่พักแล้วครับกำลังจะออกไปหาอะไรรับประทานตอนเย็นเลย ถ่ายบริเวณหน้า โรงแรมดีอิมพีเรียล พิษณุโลก ให้เพื่อนเห็นบรรยากาศหน้าโรงแรมนะครับ ครับเดินไปเอารถครับ หลังจาก ออกจาก โรงแรมอิมพีเรียล เรามาสถานที่ที่เอ่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่ทาง เอ่อจังหวัดพิษณุโลกแนะนำนะครับ
ครับ
ตรงสะพานนะครับ ใบบัวที่จะลงอยู่บนสะพาน
อ๋อ
ครับผม
แหล่งท่องเที่ยวนี้มีชื่อว่าสวนบัวฮะ นี่ฮะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนี่ผมมาจวนจะมืดแล้วรีบขับรถมาเลย
ครับผมเดินตามสบายเลย ครับผมไม่รีบครับจนกว่าจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามเดี๋ยวถามน้องด้วยตรงตรงนี้เรียกว่าสวนบัวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับสวนบัวอมรรัตน์
แล้วแล้วแล้วมันเป็นบัวบัวยังไงฮะที่ว่าเขาเขาบอกว่ามาที่นี่ต้องมาดูที่นี่ให้ได้นี่
มันเป็นอ่าใช่ใช่เป็นบัว
เป็นบัว วิคตอเรีย
วิตอเรียชื่อวิตอเรีย
ก็คือใบบัวจะใหญ่มาก
ใหญ่มาก
แล้วคนลงไปนั่งได้
ได้ครับ
นั่งได้จริงๆเหรอฮะ
ดังได้จริงๆฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีนั่งให้ดู
ด้านในเลยฮะ
ด้านในเลยนะ
ใช่ครับ
จะอ๋อ
ครับผมน้าน้าอยู่ผู้ชายเจ้าของข้างในเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อนี่ครับ มาครับก่อนที่ ฟ้าจะมืดลงนะครับเพื่อนๆจะเห็นไหมนี่ บัววิคตอเรีย นี่ครับ รีบขับรถมาแทบตายเพราะกลัวจะมืดซะก่อนเขาบอกว่าเดี๋ยวเดินเดินเข้าไปข้างในฮะเดี๋ยวจะมีคนนั่งให้ดู เดี๋ยวไปล็อกรถก่อนเลยมาแล้วครับแต่อาจจะมีอุปสรรคอีกอย่างนะฮะอุปสรรคที่ มีเสียงเพลงนี่แหละครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องตัดเสียงเพลงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรีบเก็บภาพก่อน เดินเข้ามา ครับนี่เดี๋ยว เอ่อ น้องข้างหน้าที่ใส่เสื้อแดงเมื่อกี้บอกให้เข้ามาข้างในให้มาหาทางพี่เจ้าของ
ครับว่าไงครับ
บอกว่าเดี๋ยวบอกว่า ลงได้จริงไหมให้มาถามที่นี่ฮะ
เรื่องบัวเนี่ยเขาลงได้จริงแต่ในขณะตอนนี้บัวเนี่ยยังโตไม่เต็มที่
ฮะ ครับ อ๋อ
เลยจำกัดน้ำหนัก
จ้ะ
แต่ละใบเนี่ยในช่วงนี้ใบมันแค่เมตรกืว่าเราก็จะรับน้ำหนักได้แค่หกสิบกิโลแต่
อ ม อ๋อ
วันเนี้ย ถ้าเขาลงไปทั้งวันละย่อมที่มันจะช้ำ
ช้ำแล้ว
มันก็ต้องลดน้ำหนักลงมา
นั่นน่ะเดี๋ยวผมมาช้าไป
คราวนี้ บัวเนี่ย
เออตรงนี้ก็มีใช่ไหมฮะ
ครับบัวเนี่ยถ้ารับน้ำหนักเยอะต้องใบอย่างต่ำสองเมตร
จ้ะ อืม
แต่ตอนนี้บัวยังโตไม่เต็มที่เลยมันมีแค่เมตรหกสิบเมตรเจ็ดสิบแค่นั้นเอง
อ๋อ
มันก็เลยต้องรอเวลาอีกระยะหนึ่งเพราะต้นบัวเนี่ยเหมือนกับต้นไม้เราปลูกเนี่ย
ครับ
มันจะต้องรอเวลาให้เขาโตไปเรื่อยๆนั่นก็เลย
อ่า อืม
ปัญหาจะอยู่ตรงนี้เพราะต้องรอเวลา
ตอนตอนนี้ขนาดที่ที่ผมเห็นด้านหลังเนี่ยใหญ่หรือยังฮะลงลงได้ยังยังยังไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ยัง ยัง คือคือลงได้แต่จำกัดน้ำหนัก
แต่ จำกัดน้ำหนัก
แต่คนที่ลงเนี่ยผมจะบอกหลายๆประเด็นเลย ที่จะมีปัญหานะ
จ้ะ
เอ่อหลักๆที่ข้อควรปฏิบัติก็คือบัวชนิดเนี่ยมันมีแต่หนาม
อ๋อ
คราวนี้ นั่นก็คืออันตรายยิ่งกว่าน้ำเพราะน้ำเนี่ยมันไม่มีปัญหาเราช่วยกันได้แต่หนามนี่ไม่มีใครช่วยได้
ครับ ครับ อืม
หนึ่งคนที่หัวข้อเขาไม่ดีไม่ควรลง น้ำในหูไม่เท่ากันไม่ควรลง
ครับ
เขาเอ่อแล้วก็การผ่าข้อเข่ามาพวกนี้คนเวียนหัวพวกนี้ไม่ควรลงเพราะกิจกรรมบนน้ำเนี่ยมันสามารถจะคว่ำได้ใช่
อืม โครงเคลงอ่าจะคว่ำได้จะคว่ำได้
อันนั้นก็คือหลักๆที่ที่เราก็จะบอกให้เขาทราบเพราะว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างอันตรายเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมบนน้ำ
อ๋อ ครับ อืม อ๋อ
โตเต็มที่ระยะกี่เมตรสองเมตรเหรอ
สองเมตร
นี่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 ที่เห็นมีเอ่อที่ลองไว้นี่ก็ก็คือทดสอบลง
ใช่
ได้ใช่ไหมฮะอืม
อันนี้ลงได้หมดไหมครับบัวอันนี้ไอ้ไม้กระดาน
อ่าได้เลยครับ
ได้ทั้งหมด
นี่ครับ
ได้ครับ
พี่มาดูนี้มาดูนี้
ได้ได้ได้ผมได้ครับ
นี่ครับ
รูปสะพานก่อน
โอ้ นี่ครับละลานตาไหมครับเพื่อนๆครับ
มีหนาม
มาอยู่สระบัววิคตอเรีย
อาจารย์ปิยะ
จ้ะเดี๋ยวหันเดี๋ยวหันมาถ่ายรูปก่อนครับ
อ๋อนี่ไงหนาม
เออเขาจะมีหนาม
หนามเต็มเลยอ่ะ
เออ ครับเพื่อนๆครับก็ได้รับคำแนะนำจากทางเจ้าของสวนนะฮะ ตอนนี้
ล่างน่ากลัวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องถาม เอฟ ซี ก่อน
หนาม
นี่นี่นี่ พอพอเขาเกิดขึ้นมาจะมีหนามแบบนี้ แล้วเสร็จแล้วก็จะ นี่ครับ
คน
นี่ครับ
ชอบเล่น
ที่เขาเอาขึ้นมาให้ดูเป็นตัวอย่างนี่นี่คือด้านด้านหลังด้านหลังที่ที่จมอยู่ในน้ำใช่ไหมของบัว
คนที่จะตกเนี่ยส่วนมากสิบกว่าคนเนี่ยส่วนมากจะ เขาเรียนโยคะมาเขาก็คิดว่าเขาจะ balance ได้แต่จะทำอะไรก็ช่างควรถามผมก่อนเพราะเรารู้ว่าเขาทำได้แต่ต้องเอาขาที่จะเป็นหลักนะ
อันนี้ภาพภาพนี้นางแบบเหมือนเหมือนกับอยู่ในบัวไหม เหมือนกับไปนั่งอยู่ในบัวนะครับ
ก็คือเพราะต้องเอาเท้าหลักให้มันมาคราวนี้ถ้าเกิด
บรรยากาศสวนบัวครับ มาดูทางบ่อฝั่งนี้บ้าง ถ้าเด็กถ้าเด็กเด็กนั่งน่าจะได้นะแต่แต่จะโดนหนามนะฮะ
แต่หนามมันน่ากลัวมาก
ไปนั่งแล้วรู้สึกไงฮะปุ๊บ
นั่ง
ลุกเอามือจับ
จับมันมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเราเจาะลงไปแล้วโดนหนามอ่ะมีความถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเหมือนกับว่านั่งไม่ดีนะมันเหมือนมันแตกง่ายด้วยนะ
อ๋อ นี่ครับ ก็ใกล้ใกล้มืดแล้วฮะ ภาพอาจจะไม่เหมือนตอนกลางวันนะครับแต่น่าจะพอได้เนาะเพื่อนๆครับ
ทำงานสวยกว่า
ถามต่อนิดนึงเดี๋ยว เอฟ ซี ผม
ครับ
ช่องโดโด้พาเที่ยวจะมาที่นี่พี่ช่วยแนะนำเส้นทางหน่อยฮะอยู่ที่ไหนมายังไงครับ สวนสวนนี้ชื่อว่าสวน
สวนบัวอมรรัตน์
สวนบัวอมรรัตน์
ครับ หลักๆเลยก็คือ ส่วนมากคนที่จะมาท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
ส่วนมากจะรู้จักวัดใหญ่วัดหลวงพ่อพระพุทธชินราช
จ้า
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
ครับ
จากวัดใหญ่มาที่เนี่ยแค่สามไฟแดง
ฮะ
ลงจากสะพานนเรศวรมาที่จะมุ่งไปทางสุโขทัยเนี่ย
ครับ
ไฟแดงที่สองให้เลี้ยวซ้าย
ครับ
ขับตรงมามาเจออีกหนึ่งไฟแดงให้เลี้ยวขวา
ครับ
เลี้ยวขวาขับตรงมาข้ามคลองชลประทานเลี้ยวซ้ายมาสามร้อยเมตรก็จะเห็นป้ายวัดบ้านคลองกับป้ายสวนบัวเข้ามาในนั้น
อ๋อครับ
แค่นั้น
แล้วพอเข้ามานี่ก็จะช่วยค่าใช้จ่ายในการดูแลใช่ไหมฮะ
ก็ เป็นการสิบบาทเนี่ยคนละสิบบาทเนี่ยก็คือช่วยบำรุงสถานที่เพราะว่า
อ่ะใช่ใช่
บางครั้งเราก็ต้องมีหลายๆอย่างที่จะต้องจัดสรรจัดการในเนี้ย
ครับ ฮะฮะอ่า ก็มาเหอะสิบบาทไม่แพงหรอกครับ
ครับ ก็คือถ่ายรูปตามโซนต่างๆได้
ใช่
ยกเว้น
ครับ
บนใบบัวอย่างเดียว เพราะใบบัวเนี่ย
อืม
เราต้องตัดมามันจะเสียไปทีละใบ
อ๋อครับ
ตัดมาก็ถือว่าเขาก็ตายไปละก็คือให้คนลงไปถ่ายรูปเนี่ยอันนั้นเราจะเก็บผู้ใหญ่ร้อยหนึ่ง
จ้ะ
เด็กห้าสิบบาทเด็กเล็กนะฮะ
อืม เพราะว่าบัวก็คงจะต้องเสื่อมสภาพไปอะไรไป
อ่าใบนั้นก็คือเสียไปเลย
เสียเลยอ่า
ครับ อย่างอย่างที่เห็นนี่แหละครับมันจะเสียไปทีละใบทีละใบทีละใบ
ถ้าลงไปปุ๊บ
มันจะเริ่มช้ำไปทีละน้อย
อืม ครับ อืม
ครับผม
แล้วแล้วบัวนี่ปลูกนานไหมฮะปลูกปลูกใช้เวลาเท่าไหร่กว่าจะโตขึ้นมาได้
บัวเนี่ยจริงๆแล้วจะใช้เวลาอ่าสวยๆสมบูรณ์เลยก็คือหนึ่งปี
ครับ
แต่ปัจจัยที่จะทำให้เขาโตเร็วเนี่ยก็คือถ้ามีดินเลนเยอะ
อืม
เขาก็จะโตได้เร็วแต่ถ้าดินแข็งเนี่ยปีหนึ่งได้เมตรเดียว
ครับ
ต้องใส่ปุ๋ยไหม
อืม แล้วแล้วนี่น้ำลึกไหมฮะน้ำที่เห็นนี่ลึกไหมฮะ
เออจริงๆสระของเราเนี่ยตอนแรกอ่ะเราขุดเพื่อเลี้ยงปลา
จ้ะ
มันก็เลยสระมันก็เลยลึกไปโดยปริยายก็คือ
ครับ อ๋อ
อันนี้ประมาณอ่าสองเมตรครึ่งอันนี้จะตกที่สามเมตร
อ่า
ไปครับ
อืม
เขาก็จะยืดขึ้นมาได้ ครับ
อืม
พันมันแพงไหมซื้อมา
เอ่อต้นละห้าร้อย อย่างในอ่างด้านนู้นนะครับ
ซื้อไปปลูกเองที่บ้านได้ไหม
ได้
ถ้าถ้าถ้าดูแลเป็นเนาะ
เฉพาะวันนี้เฉพาะวันนี้ก็ไปสี่จังหวัดก็ก็น่าจะเอ่อทั้งหมดเท่าไหร่สิบกว่าต้นนะครับ
อ๋อก็มีคนซื้อไปใช่ไหมฮะ
ก็ขึ้นขึ้นอยู่กับเขาเขาต้องการ
อ่าครับ
อย่างพวกร้านกาแฟร้านอะไรเนี่ยเขาอาจจะทำสระน้อยๆก็ปลูกสองต้น
อื มก็ปลูกได้ครับ
แล้วอย่างที่มันโทรมๆอย่างนี้แล้วเราต้องเอาดึงออกต้องเอาออกนะเพราะถ้าไม่ออกมันของใหม่ก็จะไม่งอก
ต้องตัดแต่งออก ถูกต้อง ตอนนี้
นี่ฮะ
มันงอกมาแต่มันจะถูกเบียดกันแล้วมันจะทำรูปทรงมันเสีย
ก็ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งนะครับใครผ่านไปผ่านมา
นี่แหละก็คืองานของผมที่ที่เรา
ที่
เนี่ยยังไม่ได้ทำ
จังหวัดพิษณุโลกนะฮะ
ตรงนี้เราตัด
ก็มา ที่สวนบัว
มันค่อนข้างที่จะต้อง
แห่งนี้ได้นะครับผมเมื่อกี้รีบออกมาจาก ที่พักที่โรงแรมแทบไม่ทันเพราะว่า กลัวฟ้าจะมืดก่อนนะครับเก็บภาพให้เพื่อนๆดู นะฮะ
ไม่ใช่หมายความว่าถึงนี่แล้ว
ก็คงจะได้เพียงเท่านี้ครับพระอาทิตย์ตกดินแล
เลยมาถึงแล้วใช่ไหมหมายความว่า
้
เรานั่งรถมาจนถึงแล้วเนี่ย
ว โอ้ครับ
มันหลายรายการไปหมดผมก็ไม่รู้
เรือโบราณครับเพื่อนๆครับ อืม
ก็เพราะงานมันจนถึงแบบนี้อ๋อเดินไปเดินมาแล้วเช้าเย็นเย็น
ใหญ่โตอะ เรือก็สวย
วันนี้คนจะมาเยอะอันนี้
นี่ครับที่คุณพี่เจ้าของเขาเพาะพันธุ์ไว้ฮะ พระอาทิตย์จะตกดินแล้วครับ <laughs> เพาะพันธุ์ไว้เนี่ยฮะ ถ้าใครสนใจจะซื้อก็ ก็มีคนซื้อไปเรื่อยๆนะฮะในเป็นพันธุ์
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยากจะมาเชิญชวนเพื่อนๆครับ มาเป็น ผู้สนับสนุนในช่อง โดโด้พาเที่ยวครับ ในระดับ Membership ครับผมครับให้ แล้วก็มาโดยกดปุ่ม อะไรอ่ะ ผู้สนับสนุนนะครับกดปุ่มผู้สนับสนุนกดปุ่มสมัครนะครับ ที่อยู่ ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ได้เป็นผู้ที่สนับสนุนตามรายละเอียดที่แจ้งไว้นะครับ ก็อยากจะขอเรียนเชิญครับยังไงก็มาเป็นสมาชิก ของพวกเรานะครับ กับ ช่องโดโด้พาเที่ยวครับ สวัสดีครับ